ไอ้ลุมกันแบบนี้ไม่แฟร์เลย ทำไมมันเปลี่ยนตัวไม่ได้ฟะ อันติ ปาดแปรดเปิดขึ้นมาอ๋อแข็ง มีอารมณ์ขึ้นมาทันที พร้อมบึ้ง เอ้ายังไม่หมดอีก ก็สำหรับตอนนี้ผมก็เดี๋ยวจะมาเคลียร์ quest รายวันแล้วก็จะเริ่มเคลียร์ quest เนื้อเรื่องสักหน่อยนะฮะเพราะตอนนี้คือแบบดองไว้เยอะมากเลยนี่เพียบเลยเนี่ย ตอนหน้านี้ไปทำไอ้ quest นี่มา quest ของสมบัติที่สาบสูญนะครับผม ปรากฏว่านะฮะผมทำไม่ทัน อุตส่าห์จะดองไว้แต่ว่า <laughs> ไปเล่น Back 4 Blood ก็เลยแบบเอ้ยลืมไปว่ามันกำลังจะหมดเวลาแล้วกลับมาเปิดดูหมดเรียบร้อยผมก็เลยไม่ได้ซีรีส์มาเลยสักตัวเลย มันยังเหลือ quest นี้ก็ยังไม่เข้าไปเล่นเลยนะเนี่ยเหลือเวลา9 วัน เห็นคนบ่นๆอะไรด้วยว่า เดี๋ยวจะเล่นอยู่เพื่อสายฟรีนะต้องการ Primogem กับ quest เนื้อเรื่องของสองคนนี้ก็ยังไม่ไปทำ อันนี้ก็ยังไม่ลงเลยอบีบเนี่ยก็ยังไม่ไปลงเลย อันนี้ไปตัวนี้ผมไป <coughs> ท้าทายมาแล้วรอบหนึ่งปวดหัวมาก รู้สึกมันผมยังไม่รู้เข้าใจ pattern หรือหลักการมันยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าผมใช้เวลามันตีมันอะเกือบชั่วโมงอะ เล่นเป็นมอนฮันเลยตีเกือบชั่วโมงเลือดมันลดแบบช้ามากไม่รู้เพราะอะไรเพราะผมตีเบาหรือผมไม่รู้วิธีตีมันจริงๆกันแน่นะ แป๊บก็จะกลับมาเจอเจ้ากล่องอันนี้นะฮะ กล่องตัวนี้เป็นกล่องสมบัติที่ค่อนข้าง กวนตีนนะครับผม ก็คือแบบปกติพอเข้ามาใกล้แล้วเห็นอักษรรูนล้อมรอบอย่างเงี้ยคือมันต้องขึ้น อะไรสักอย่างให้เราทำ quest นะฮะเช่นตีมอนหรืออะไรสักอย่างแต่อันนี้คือมันไม่ขึ้นเลย ผมก็เลยงงมากว่าอะไร ปรากฏว่า เดินแล้วผมตกมาอย่างเงี้ย ก็เลยแบบปีนขึ้นไปได้ยินเสียงเฮ้ยเมื่อกี้ ปรากฏว่าพอปีนขึ้นมาอ้าวอะไรวะคือต้องตกก่อนเลย ปรากฏว่าพอเดินมานี่ปุ๊บอ่ะมันขึ้นอักษรรูนี้แล้วก็เลยค่อยๆเดิน เดินมาเดินมาเดินมาข้างหลัง แม่งปลดล็อกให้เลย
What? What the fuck?
คือแบบตอนนั้นคือแบบว่าฮะมึงเอาอย่างนี้เลยเหรอ แต่ก็ดีนะชอบนะบางทีบาง quest ในเกมมันก็แบบใส่มาให้มันมีอ่ะบางทีมันยุ่งยากบางทีมันน่ารำคาญบางทีทำอะไรแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน คือใส่ puzzle บางทีแบบว่าคาดไม่ถึงอ่ะ อย่างเงี้ยชอบ ถ้าสังเกต จะเห็นว่ามีสัญลักษณ์ของพวกเม็ดไอ้นี่เยอะมากเลยนะ เรียกไม่อะไรวะอ๋อ หมดอายุแล้วจ้ะรู้แล้วจ้ะ เม็ด เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ใช่ อันนี้ ตึ๊ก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 เนี่ยเม็ดแบบเนี้ยอนิโมคูลัส ถ้าเป็นธาตุดินมันเรียกจีโอคูลัสถ้าเป็นธาตุสายฟ้ามันเรียก อิเล็กโตคูลัสไหมวะไม่เคยอ่านชื่อมันน่าจะใช่อิเล็กโตคูลัสไอ้ที่เอาไปเปิดเสาอ่ะอัพเสาอ่ะ ผม อัพไปเรียบร้อยแล้วหนึ่งขั้น ไปเก็บโดยบังเอิญ ทัวร์โลกไปเรื่อยๆแล้วไปเก็บโดยบังเอิญไอ้นี่ ก็เลยอัพไปขั้นหนึ่งนะฮะก็เนี่ยเพิ่งได้กุญแจมาอันนึงนี่ใหม่ๆสดๆจริงๆเลย ก็พยายามที่จะไม่เก็บมากนะฮะจะไล่เก็บทีเดียวมันจะได้ไม่งงมันจะได้ mark จุดแบบ รู้เรื่องว่าเก็บอันไหนแล้ว เอาไป โอ้โหโดนได้ไงวะ โอ้โห Rain Fire บาดแป๊ะ
ジャッジメント。
อัดโอ้โหเลือด
元気出してよ。
เอาจริงๆก็ไม่ค่อยได้เล่นยูล่าเหมือนกันนะช่วงนี้ผมไปเล่นอีกตี้หนึ่งเป็นตี้ของเจ๊เป๋ย อันนั้นเล่นมันกว่าเยอะเลยขอไปสลับทีมก่อน รู้สึกว่า
バーバラ、
ไม่เข้ามือเลย
行くよ。
ผม ค่อนข้างจะตระหนักได้แล้วนะครับว่า ไม่เหมาะจะเอาแอมเบอร์มาเล่นเลยคืออวยแหละอวยใช่แต่ว่าในเชิง gameplay นี่คือผมมันไม่เข้ามือมันก็เล่นได้นะแต่ว่า มันแค่ไม่คล่องมือ คือมันไม่เข้ามือเวลาต่อสู้อ่ะแต่คือใจนะอยากให้มันอยู่แล้วชอบด้วย อวยค่อนข้างอวยเลยแหละใช่อัพสักที buff สักทีให้ตายเถอะ ก็คิดว่าเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนแหละทีนี้ ตู้โชกุนมาจะเอามาใส่แน่ๆเพราะว่ายูล่ามันต้องการแบตเตอรี่อ่ะ แล้วก็ต้องการตัวสายฟ้ามาแปะไฟฟ้าเพื่อ ทำให้เกิดปฏิกิริยา conduct จะได้ buff มันจะได้ลดเกราะกายภาพของมอน ระเบิด ulti ยูล่ามันจะได้แรงขึ้นเพราะว่ามันสร้างความเสียหายแบบกายภาพ นี่ปกติช่วงนี้ผมใช้ทีมนี้ กำลัง ก็ไม่เชิงปั้นหรอกก็เอามาเล่นให้มันคล่องมือขึ้นนะเป็นทีมที่เน้น ความชำนาญธาตุนะครับผม มีตัวกระจายธาตุมีตัว ไฟสร้าง damage แล้วก็ buff แบบไม่เชิง buff โดยตรงเป็น buff ทางอ้อมให้กับเจเป๋ยนะฮะอันนี้ก็สร้างโล่ heal แล้วก็เป็นมัสคอตของทีมนะฮะ ก็คือหมายถึง buff หมายถึงว่าใช้เหยียนเฟยเนี่ย น้องหยาน เผาหญ้านะฮะแล้วก็ให้เจ๊เป๋ยเนี่ยไปยืนให้หญ้าให้ไฟไหม้นะครับผมก้าวเข้าไปในกองไฟ ก้าวแรกไม่เป็นไรอ่ะก้าวที่สองลืมดูเลือดนะครับตายเลย ก็เวลาใช้กด skill E นะฮะ damage ไฟจากพื้นหญ้ามันจะช่วย buff พลังให้ skill E แรงขึ้นนะครับเดี๋ยวเรา warm จากตัวนี้ก่อนเลยก็ได้ โอ้ มันจุกอ่ะ
トン。
吸引テスト開始。
เอ้ยเดี๋ยวโอเค4,000ละปะยังอัพไม่เท่าไหร่นะทีมนี้ แต่ถือว่าเล่นสนุกอะตีมอนตายยากเลยแต่ว่าเล่นสนุกดิ ด้วยความที่ว่าผมเล่นแบบ อวยอะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ฟาร์ม artifact ด้วย ก็เลยไม่ต้องแปลกใจว่าจะเบา จะตีไม่ค่อยแรงอะไรเงี้ย เป็นปกติครับเป็นอะไรที่ ยอมรับกันได้ เพราะอะไรนะครับเพราะอวยไงครับ
安全距離
เบา
確認。
Double kill ครับเหลืออีกตัวนึงอีก เฮ้ย เรียบร้อย อ๋อ
超拡散形態。
เอาไป ulti แม่งเลย เอา ยืนเอ่ยงั้นก็ไปเลยครับ ไอ้นั่นก็ยิงจัง โอเคไป อย่างนี้เห็นนะผมยังไม่ทำไอ้ quest หยุดฝนนี่เลย <coughs> คือไปโดน spoil มาแล้วแหละว่ามันจะต้องหยุดฝนนะฮะ มีมอนตรงนี้วะ เปิดก่อนได้เปรียบหรือเปล่าวะ
6308式。
โหท่าเท่ๆไปนะพี่ ทำ ไม่โดน ซาบิโตบาเล โดนอยู่ อันนี้จะแบบฟ้าผ่าดีกว่า เอ้ยเดี๋ยวฟ้าผ่าตัวนี้มันรับ damage ตรงนี้ให้ได้ไหม เอ้ยได้ชาร์จได้นี่หว่าโอ้ลุงนี้ใช้ดีกว่าเมื่อกี้ ทุกคนเห็นนี่ไหมครับนี่ คริสตัลมาโรคุณไหม ใช่มันคือไอ้แร่ที่ EP ก่อนๆในพ่อค้านั้นอ่ะมันเอาไปขาย ที่ให้คนแบบเอาไปจ่ายแทนภาษีอ่ะก็คือไอ้แร่เนี่ยแหละแร่มอโร มันก็มีอยู่ใน map ตาม map อยู่นะเก็บได้เลยไม่ต้องตี เก็บง่ายด้วย ก็ ผมก็ยังเล่นในเรื่องยังไม่ถึงไหนก็เลย ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมคนเขาถึงไม่มาเก็บกันหรือพวกซามูไรหรือพวก อะไรนะไอ้พวกที่ปกครองเมืองแคว้นรัฐแคว้นต่างๆเขาห้ามไม่ให้เก็บหรือปกปิดว่า สถานที่เก็บมันอยู่ตรงไหนบ้างหรือเปล่า ทำการท้าทาย จำกัดเวลาอ๋อ นึกว่าให้ตีมอน เอ๊ะจำกัดเวลาได้ ต้องเจอนี่ คำ ต้องบินใช่ไหม อ้าว อ๋อจำกัดศัตรูอ๋อกำจัดศัตรูโอ้นึกว่าให้ บินด้วยดิตัวน้ำสองตัวเลยเว้ย ไปเลย เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อน
無双の風。
แล้วก็ตัวนี้ต่อมา โอ้ย แย่แล้วแย่แล้ว โอ้โห เดี๋ยว เอ้ย อ้าว เวลานอก อ้าวกูแช่แข็งมึงได้ ตัวน้ำก่อนไอตัวน้ำก่อนล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว โอ้ยตัวน้ำแข็งนี้เรียบร้อย อ๋อ เดี๋ยว ต้องเปลี่ยน มันต้องเปลี่ยน ไม่ไหววะเนี่ยอีตอนอัดคลิปนี่คือแบบปล่อยไก่เยอะมากอะแบบ คนดูโง่ แต่อีตอนที่ไม่ ได้อัดคลิปนี่แบบเล่นเงียบๆคนเดียวทำไมเล่นเก่งจังวะ นี่ ต้องเจอ นี่ ฮะเดี๋ยวผมเก็บไว้แก้แค้นทีเดียวดีกว่าเดี๋ยวไปทำไอ้ quest ด้านล่างก่อน ลงไปด้านล่าง อ๋อฟ้าผ่าลงพื้น drop อนุธาตุด้วยเว้ยสวัสดีครับ ไปเลยครับ stamina ลืมดูฮือโอ้ลงน้ำดิเดี๋ยวอย่าจมน้ำนะ ก็ไว้โอ้โห
急がないと。
มันผ่าลงมายังไงวะฟ้ามันผ่าลงมาไงมันทะลุดินเลย เดี๋ยวนะ อี quest นั้นมันต้อง
行くわよ。
ฝั่งนี้เปล่าวะ
急がないと。
หรือว่าข้างบนวะ ทุกคนครับผม มีปัญหาละ ผมหา quest ไม่เจออ๋อบนหัวงูเหรอ เดี๋ยวนะ วิ่งมาสักพักแล้วเนี่ย
急がないと。
10 นาทีแล้ว
うん。
โอ้ยเนาะกะว่าจะมาทำ quest รายวันแป๊บเดียวแล้วก็ทำ quest ในเรื่องให้ดูนะฮะกลายเป็นคลิปนี้ content หลักจะเป็นแค่ quest รายวันมั้ยเนี่ย ไปถึงจุดหมายนี่ไง quest ความเร็ว อ๋อโอเค อ๋อตรงนี้ผมไม่เคยเล่นนี่หว่าไม่ใช่ quest อีกอันหนึ่งที่อยู่ในถ้ำ โอเค ไป อ๋อ ใช้ นัก teleport ตัวแม่นะฮะ เร็วปานสายฟ้าแลบแป๊บแป๊บ โอเคไปเอ้าเวนเอ้ยหมดอันนั้นหมดเอายังไม่หมดดีกว่า เดี๋ยวไม่ถึงโอเค โอ้ easy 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 มันจะพาเฮาไปใส่พุ่งไป พุ่งไป พุ่งไป เฮ้ยไม่เข้าใจ ทำไมมันไม่พอดีพุ่งไป พุ่งไป มึงก็ทำระบบพุ่งตัวหน่อยก็ดีนะมิโย โชะโอเคพร้อม มาอันดับแรกกลางโล่ แล้วก็เปิดเฮลิคอปเตอร์ครับ
話が通じない
ตีตัวท่าน้ำก่อนอันดับแรก อัญเชิญกามา ปาดปาดปาดนี่เป็นไงล่ะ ปาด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  เรียบร้อยตายไปอีกหนึ่ง เอาอันนี้ตัวน้ำแข็งนี่ บ้าเอ้ยดูผิดโอเคไม่เป็นไรมันตายละ
行け。
เหลือเองแล้ว
熱々でしょ。
หมี นก
姿を見
คือ
よー。
ได้ยินว่าหลายคนไม่ค่อยชอบ combo overload อะแต่สำหรับ2ตัวนี้ผมว่า เข้าขากันเนี่ยนะเป็นแบบสาย summon ถ้ามีตัวแบบว่าตัวละครที่แบบ ธาตุน้ำที่เป็น summon ด้วยอย่างคูมิเนี่ยผมรอเลย summon แมงกะพรุนมา heal แล้วมันทำ damage น้ำด้วย เรียกนกเรียกหมีเรียกปลา
よっ。
แล้วก็ยืนดู แล้วก็ทำ damage ต่อเนื่องดีชอบสาย summon
断罪の名におい。
เนี่ยก็ยืนดูเลย เสียอย่างเดียวคือตัวหมีมันพ่นไฟไม่ค่อยไกลแล้วมัน จะชอบพ่นออกมาโง่ๆนะมัน
瞬く間に。
หนีไปไหนแล้วครับ
綺麗にしませんと。
นี่ทำลายเกาะมันก่อน ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวปีนทำไม เรียบร้อย อู้ค่าความสัมพันธ์โนเอลได้10ก็ นี่โอเค อ๋อได้อันนี้ด้วย ยอดเยี่ยม